ตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับแอดมินคิมพารวยนะครับ หรือว่าแอดคิมมิดด้ามนะครับ วันนี้ก็จะพา FC พี่น้องที่เคารพรักมาชมสูตร แนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันพฤหัสบดีนะครับที่ 2 เดือน 11 นะครับ โทษที <laughs> มันขึ้นเดือนใหม่แล้วก็ลืม ไม่ใช่เดือน 10 นะ เดือน 10 หมดแล้วเดือน 11 นะครับ 2/11 นะครับ ไม่ใช่ทับ10 2/11 นะครับทับ66 นะครับ เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความดีนะครับสำหรับข้อสอบไทยนะครับ 15 ตัวเจาะนะครับ ตัวเด่นด้วยนะครับสำหรับทางช่องแอดคิมพารวย ก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเด่นที่ผมได้มานะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูด 1 กับ 8 นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับ 1 ก็จะมี 01 นะครับ 2161 แล้วก็ 71 สำหรับ 8 ก็จะมี 08 นะครับ 81 85 แล้วก็ 86 นะครับ 3 ตัวเด่นนะครับก็จะมี 081 887 568 นะครับ 761 071 นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี 11 22 88 แล้วก็ 77 นะครับกันให้ประมาณ 4 คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ